ต่างชาติอยู่เมืองไทยนะครับ มีความสุขขนาดไหนครับ บางคนก็นั่ง บางคนก็นอนครับผม นี่แหละครับประเทศไทยนะครับ ดูเอาครับผม สวัสดีครับกราบทักทายสบายดี ทุกคนทุกท่านครับผมเต้ยพล Channel ครับมื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งสิ่งที่แปลกสำหรับเต้ยพลนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เต้ยพลอยากนำเสนอนะครับ พี่น้องครับนี่ครับ ต่างชาติให้ความสนใจนะครับ นี่จะเป็นงานเทศกาลดนตรีนะครับ ที่จัดในสวนลุมพินีนะครับ เป็นคลิปแรกนะที่ผมถ่ายนะครับ วันนี้นะครับวันที่อ่าเก้ากุมภาพันธ์นะครับ ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับ ที่บางคนก็เอาเสื่อมาปูนะ มานั่งรอจองที่บางคนก็
โอ้โหมีกองใช่ไหม
คนหนึ่งว่าไงพ่อใหญ่นั่นอันฮะฮุบเสื่อมา มาจองที่ไอโบ
หอบเสือมาเลย
อันนี้ไอโบ
นะ
เพิ่นเป็นงานอีหยังน้องบ่มีข้อข้อมูลไหม แต่ว่าแปลกใจเห็นต่างชาติพากันมานั่งเต็มเลย
บ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้ว่าจะเป็นงานอิหยังบ่ฮู้อีหลี
บ่
แต่ว่าอาจจะเป็นดนตรีในสวน
ดนตรีในสวน
เป็นดนตรีสำหรับอ่าฟังสบายสบาย
อืม
แต่ว่าเฮ้ยหาฟังยากดนตรีจั่งซี้
แม่นอยู่บ่เคยเห็นเลย บ้านเรามันบ่มีเด้แบบนี้
ต้องเป็นดนตรีที่แบบชั้นสูงอีหลีเดะ
แม่น แบบว่าอิหยังเขาเอิ้นอิหยังวงอิหยังไอ้เอิ้นอิหยังนะ มีคนคุมมีคนหยังอะ
ฮ้วย
นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับผู้คนที่มาอ่าจองที่และมานั่งรอดูดนตรีนะครับ ดนตรีภายในสวนนะครับ มันสิแตกต่างจากบ้านบ่าวไต้พลก็คืออ่ามีดนตรีมีเวทีแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นที่บ้านบ่าวไต้พลนะครับ หมอลำใช่ไหม จะมีการกินเหล้ากินเบียร์นะครับ ดื่มเหล้าเมามายแล้วก็ฟ้อนนะครับ แต่ว่าในเมืองกรุงในเมืองหลวงเมืองใหญ่ของประเทศไทยพี่น้องบ่มีเดะเพิ่นสิบ่มีนะบ่มีเหล้าบ่มีเบียร์เด้พี่น้องเพิ่นนั่งเบิ่งดนตรีนี่คือฟังฟังอย่างเดียวนะครับ ฟังเพื่อความเพลิดเพลินนะครับแอลกอฮอล์หรือว่าอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับ นี่คือความที่แตกต่างที่เต้ยพลได้เห็นได้สัมผัสและก็อยากถ่ายทอด ให้ทุกคนได้เบิ่งนำนะครับ นี่ครับเพิ่นนอนเด้มีความสุขขนาดเพิ่นมาอยู่เมืองไทย ปูเสื่อปูสาดนอนพู้นน่ะพี่น้องนะ สิ่งที่ได้เห็นเนาะก็คือเราเว้าจากใจนะพี่น้องนะครับเว้าจากใจเต้ยพลเลยก็คือความสะอาดนะความสะอาดภายในสวนนะครับ แค่ลานหญ้าก็ไม่มีสิ่งสกปรกใด ๆ นะครับ คือสามารถนอนได้นะครับ นั่งได้นอนได้นี่ๆนะครับ คือนี่แหละพี่น้องนะครับ สิ่งที่เต้ยพลอยากนำเสนออีกหนึ่งเรื่องราวอีกหนึ่งสถานที่นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกนะสำหรับเต้ยพลนี่แปลก แปลกจังไดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ้านเต้ยพลบ่มีแบบนี้นะครับ บ้านเต้ยพลนี่ถ้ามีหมอลำมีหยังมี เล่นดนตรีจั่งซี้ก็ต้องมีเหล้ามีเบียร์นะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับ ครับจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแดดร้อนนะช่วงนี้ประมาณ สิบ ห้านาฬิกานะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วมั้งสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วครับ สิบหก สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ส่วนหลายก็จะเป็นต่างชาตินะครับต่าง ต่างชาตินะครับที่มา อ่า ฟังดนตรีในสวนนะครับ ว้าดพากันนอนพี่น้องเอ้ย นะครับ มีความสุขที่ได้มาอยู่เมืองไทยนะผมว่านะ มันเป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับไม่ต้องให้ พูดออกมาเป็นคำพูดก็เราดูได้เนาะนี่คือความสุข นี่คือ สิ่งที่ ยืนยันนะครับ ภายในสวนก็จะมีคน มานั่งมานอนนะครับ ร่มรื่นนะสวนสาธารณะในเมืองไทย สิ่งที่แตกต่างนะครับที่เตยพ่น เว้าจากใจเลยว่าความเป็นจริงนะครับ คือสวนสาธารณะในบ้านบ่าวเตยพ่นนี่บ่แม่นแบบนี้นะครับ อ่าจะบ่มีรั้วล้อมและจะบ่มีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลนะ จะบ่มีแบบนี้นะครับ จะต่างกันนะ นะครับสิ่งที่ อ่าเตยพ่น รู้จักนะในบ้านเตยพ่น เบิ่งติล่ะพี่น้องนะบ่แม่นคนไทยเด้ครับ เบิ่งติล่ะครับ เป็นต่างชาตินะครับ เบิ่งพี่น้องพากันนั่งพากันนอน นะครับ โอ้นะครับ อืม นี่ก็จะเป็นจุดอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับปั่นเรือ นะครับ ผมไม่รู้ว่าฟรีหรือเปล่านะถ้าฟรีหรือว่าเสียเงินยังไงถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่ มีความรู้เนาะพี่น้องนะครับที่เคย มาเล่นและเคยมาใส่บริการจุดนี้ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปของเตยพ่นได้ด้วยครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการรับชมคลิปนะครับ เดี๋ยวเตยพลจะพาเดินดูอีกรอบนะครับ ต่างชาติพากันหลั่งไหลกันเข้ามา ครับเต็มสวน อ่าลุมพินีแล้วนะครับ เริ่มมาแล้วครับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ดูนะครับ นี่ครับพากันเดินมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ต่างชาติทั้งนั้นนะอันนี้ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมพูดเรื่องจริงแค่นั้นเอง คือเมืองไทยเป็นเมืองที่น่าอยู่และก็น่ามาเที่ยวนะ ในมุมของผมนะ ทุกคนมาแล้วมีความสุข ทุกคนไปแล้วก็ต้องกลับมาอีกนะครับ วันนี้อาจจะมาคนเดียวนะครับ ถ้ามารอบหน้าอาจจะมาหลายคน มันบ่แปลกเนาะพี่น้องเนาะที่ประเทศไทย มีเป็นหยังถึงนักท่องเที่ยวถึงมา อ่าบ่ขาดสายแต่ละมื้อนะ แต่ละวันท่องเที่ยวมาตลอดนะครับ เพราะว่าเมืองไทยเพิ่นสิเพิ่นว่าจั่งใดพี่น้อง entertain หรือว่าดึงดูดลูกค้าบ่แม่นลูกค้าก็แม่นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ให้คนทั่วโลกให้มาสัมผัสให้มาหลิ้นมาเที่ยวเพราะว่าเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ก็มีการจัดงานดนตรีนะครับ ในสวนนะครับ เห็นบ่พี่น้องมาเป็นคู่เป็นคู่เด้อครับพากันนั่งพากันนอนพี่น้อง โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าคือสิมีความสุขเนาะเวทีก็จะประมาณนี้นะเต้ยพลขอเดิน เขาเรียกดนตรีอะไรครับแบบนี้ บ้านเต้ยพลไม่มีนะแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ บริเวณจัดงานเนาะก็จะเป็นอาคารแบบนี้นะครับ ดูฝั่งนู้นนะครับ ต่างชาติเดินเข้ามานะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ สุขาภิบาลเคลื่อนที่นะครับรถ ว่าจุดนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับบำรุงรักษา อ่า น่าจะซ่อมอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณที่มารับชมคลิปที่มาให้กำลังใจนะครับผิดพลาดประการใดนะครับ ฝากทุกคนคอมเมนต์ตักเตือนหรือว่าให้กำลังใจเต้ยพลได้นะครับ คือเอาจริง ๆ ครับบ้านผมไม่มีดนตรีแบบนี้นะครับ ถ้ามีก็มีแนวหมอลำถ้ามีการจัดงานแบบนี้นะครับ แน่นอนนะครับหนึ่งเลยเหล้าเบียร์ต้องมีอย่างน้อยเนี่ย เป็นร้อยร้อยลังแน่นอนนะครับ แต่ประเทศไทยไม่มีแบบนั้นนะครับ สิ่งที่ผมแปลกใจนะครับ โอเคนะครับสำหรับมื้อนี้ครับเต้ยพลขอกล่าวคำว่าสำบายดี สวัสดีครับ